แค่ไหนครับ
ก็มันมันเหมือนเป็นบ้านเราอ่ะ
ฮะ
เออคืออันนี้อันนี้คือเชียงใหม่แบบ คลาสสิก
ฮะ
เออจริงๆถ้าถ้าหนังสองเรื่องถ้าเกิดได้ดูกันก็อย่างโฮมอย่างเงี้ยโฮมกับเกรนฟิกชันเนี่ยก็เชียงใหม่
ครับ
อันนั้นจะ modern เชียงใหม่คือเชียงใหม่แบบร่วมสมัยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นบ้านแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอด
ครับผม
ภาพของของบ้านเราที่มัน
ครับผม
มันมันร่วมสมัยอะฮะเออแล้วก็มันก็เป็นเมืองที่คนอยู่การใช้ชีวิตกัน
ฮะ
แบบปกติเหมือนเมืองอื่นๆมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับ ครับความงามของเชียงใหม่ครับพี่มะเดี่ยวในสายตาพี่มะเดี่ยวเห็นความงามของเชียงใหม่ตรงไหนบ้างครับ
มัน มันเป็นเมืองที่จัดผังเมืองไว้ ไว้ดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกตอนสร้างเมืองอะไรเงี้ยดังนั้นแบบว่า
ฮะ
เราการ flow ของของ traffic หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมัน มันโอเคอะ
ครับ
แล้ว มันคือคนคนที่เนี่ยจะค่อนข้างมีจิตสำนึกที่แบบที่เขารักบ้านของเขาแล้วก็มันเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยดังนั้นทุกคนก็จะทำให้มัน หน้าบ้านตัวเองน่ามอง
ฮะ
ร้านตัวเองสวยๆไว้แล้วก็ทุกคนก็จะมามีมีจิตสำนึกเรื่องของแบบความสะอาดอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า
ซึ่งเรา happy ที่จะอยู่ที่นี่เพราะว่าถ้าเทียบกันกับบ้านเราที่กรุงเทพที่ลาดพร้าวโชคชัยสี่อะไรเงี้ยตก
ครับผม โอ้ขยะเกลื่อนกลาดเลยฮะรถติดด้วย
โอ้โหตรงคือขยะเกลื่อนมากแต่ว่าเกิดอยู่ที่นี่แบบเออทุกคนก็จะแบบเก็บเก็บมันไว้แล้วก็
ครับ
ค่อยๆไปทิ้งในเวลาที่ที่เหมาะสมถ้าเกิดลองเดินเดินไปดูจะสังเกตว่าไม่ใช่กาดเมืองใหม่เนี่ยนะไม่ต้องเดินไปอันนั้นมันตลาดอันนั้นมันตลาดสกปรกนะแต่ว่าสังเกตดูคือสิ่งที่เราชอบคือความสะอาดแล้วก็ความที่ทุกคนแบบอยากให้ให้บ้านตัวเองดูดีอะไรเงี้ย
ครับผม อ่า ครับผมนะฮะ
ครับ